สังคมไทยมันถูกกดขี่มานาน มากกว่า 50 ปีด้วยซ้ำมันถูกบีบบังคับด้วยอะไรบางอย่าง จนทุกวันประชาชนมันเริ่มไม่ไหวอ่ะ จนสุดท้ายมันก็ระเบิด จุดประกาย ว่าเฮ้ยบริบทของสังคมเนี่ยมันเริ่มแบบ เต็มอิ่มในรูปแบบของ อะไรบางอย่างแบบนี้นะ
มีการเปลี่ยนแปลงในปี 2517 ในกรุงเอเธนส์ปีนั้นเนี่ยนะครับบรรดาผู้ประท้วงต่อรัฐบาลเผด็จการในช่วงนั้นเนี่ย ก็จะใช้คำขวัญว่า Thailand Thailand แล้วมันก็มีพาดหัวข่าวว่า Tomorrow we will be Thailand พรุ่งนี้เราจะเป็นประเทศไทย เพราะแรงบันดาลใจของ 14 ตุลานึกถึงภาพของสิ่งที่เราเรียกว่าประชาธิปไตยนะฮะ มันเดินทางมาไกล 2-3 พันปี แล้วมันย้อนกลับไปที่กรีซ ที่กรุงเอเธนส์ พรุ่งนี้เราจะเป็นแบบประเทศไทย
ของทุกฝ่ายในขณะนี้ 3. หากหลังจากการสอบสวนปรากฏหลักฐานเป็นที่แน่ชัดว่ามีแผนการล้มล้างรัฐบาลและมีการส่งเสริมให้เป็นคอมมิวนิสต์รัฐบาลก็น่าจะดำเนินคดีเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องทั้งสองนี้ให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมตามปกติ ส่วนผู้ที่เรียกร้อง
เช้าวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2516 นิสิตนักศึกษานางพยาบาล ได้ออก เรี่ยรายเงินจากประชาชนที่มีจิตศรัทธา เพื่อช่วยเหลือ ผู้ที่ถูกบาดเจ็บ
คือจริงๆต้องบอกว่า 14 ตุลาเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่มีการบันทึกไว้อย่างกว้างขวางที่สุดในทางการเมืองไทย มีทั้งภาพเคลื่อนไหว มีทั้งภาพนิ่งนะครับ แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องหลายวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากๆ ถึงแม้ว่าจะมีการบันทึกในทางประวัติศาสตร์ มีนักวิชาการมากมาย อย่าง อาจารย์ประจักษ์ก้องกีรติเขียนเรื่องและแล้วความเคลื่อนไหวก็ปรากฏพูดถึงภูมิหลังความรู้สึกนึกคิดของปัญญาชนของคนชั้นกลางของนักศึกษานิสิตนักเรียนในเวลานั้นใช่ไหมฮะว่าเขามีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรก็ถือว่ามีการศึกษาอย่างกว้างขวางนะฮะงานของกลุ่มอาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิรินะครับก็มีการบันทึกไว้อย่างกว้างขวาง องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ออกวารสารฉบับพิเศษอย่างนี้เป็นต้นมีนักข่าวมีช่างภาพอิสระมีคนที่บันทึกเหตุการณ์เหล่านี้เรียกได้ว่ารอบด้านที่สุดนะครับแต่ว่า กลับกลายเป็นว่า14ตุลาในวาระ50ปีเนี่ย มันค่อนข้างเงียบแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกแปลกๆทุกครั้งเมื่อเข้าไปที่บริเวณอนุสรณ์สถานแล้วเรารู้สึกว่า ประวัติศาสตร์เนี่ยมันกำลัง สูญสลายไปในด้านหนึ่งนะครับสูญสลายเพราะอะไรเพราะว่าคน14ตุลาจำนวนมากคือคนที่เกษียณอายุแล้ว เด็กที่สุดเนี่ยก็อายุต้องมากกว่าผมแน่ๆนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือเด็กที่สุดในรุ่นนั้นก็คือรุ่น6ตุลา นะครับที่หมายความว่ามีชีวิตอยู่ในสังคมไทยแล้วก็ยังมีบทบาทในสังคมไทย นั้นเนี่ย14ตุลาคือประวัติศาสตร์ที่กำลังจะสูญสลายไปในบางแง่
มีกรณีทุ่งใหญ่บ้าง นี่เนาะ ใช้ฮอกองทัพไปล่าสัตว์ป่าแล้วบังเอิญโชคร้ายแม่งหรือก็ซวยหรือกรรมติดจรวดอะไรไม่รู้ทำให้เครื่องบินแม่งตก ที่บางเลนนะแล้วก็กลายเป็นพวกกลุ่มนักศึกษากลุ่มอนุรักษ์ ก็ พือขึ้นมาในยุคนั้นก็พือ กระตือรือร้นการตื่นตัวของนักศึกษา ในยุคนั้นเนี่ย มันแจกหนังสือเนี่ยออกจากศูนย์กลางนิสิต ครับมันแจกหนังสืออันนี้ออกมา ตอนที่มีไฮปาร์คที่สนามหลวงรวมถึงใกล้กับธรรมศาสตร์ด้วย ก็มีการแจก หนังสือแบบนี้ก็อาจจะแบบว่า ไม่เชิงแจกหรอกเหมือนกับแบบ ร่วมเอาเงินซื้อร่วมทำกิจกรรมให้กลุ่มนักศึกษาที่ออกมาประท้วงรัฐบาล ในตอนนั้น ผมเจอหนังสือเล่มนี้ พร้อมกับ จดหมาย ในวันที่ได้รับ หนังสือเล่มนี้หนังจดหมายระบุวันที่ 12 ตุลาคม 2516 เขียน บันทึกไว้ ว่าเขาทำอะไรที่ไหนยังไงบ้าง เขาบอกว่า คนเป็นแสนเลยนะบรรยากาศคึกคักมากเลย บรรยากาศในการชุมนุมเขาไฮปาร์คกันสนุกนะมันมากเลยอะไรอย่างเงี้ย เขียนไว้ 12 ตุลาซึ่งตอนนั้นก็มี เริ่มมีการชุมนุมแล้วล่ะ
คืออย่างที่บอกคือมันมีการเปลี่ยนแปลงของ generation นะครับรุ่นของคนเปลี่ยนแปลงไปคนรุ่น14ตุลานะครับ ถ้าเรียกว่าวันนั้นอายุหนุ่มสาวก็อยู่ที่ประมาณ16 17 18เป็นนักศึกษาก็18 19 20ใช่ไหมครับผ่านมา50ปีเนี่ยคนเหล่านี้คือ70หรือใกล้70แล้ว นะครับเด็กสุดที่รู้ความก็อย่างน้อยก็ 7-8 ขวบผ่านมาก็เกือบ60ปีละเพราะฉะนั้นเนี่ย14ตุลาเนี่ยในแง่ของความทรงจำมันกำลังจะสูญสลายเพราะว่าถ้าคนเหล่านี้ล้มหายตายจากไปก็ไม่เหลือเมืองกวางจูนะฮะทางตอนใต้ของประเทศเกาหลีซึ่งมีการถูกล้อมปราบในปี 1980 หรือ 2523 นะครับ คนกวางจูเนี่ยมีการรำลึกเหตุการณ์ 18 พฤษภาทุกปี แล้วเมืองทั้งเมืองเนี่ยก็ออกมาหยุดงานเพื่อที่จะมารอรับขบวนรำลึก 18 พฤษภา มีการสร้างสุสานแห่งชาติให้วีรชน ประธานาธิบดีทุกคนอย่างน้อยนะฮะสมัยแรกต้องไปเคารพศพวีรชนที่สุสานแห่งชาติมังวอนอย่างนี้เป็นต้นครับผมเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่า 14 ตุลาเนี่ยมันถูกจดจำใช่ แต่ว่ามันไม่ถูกรำลึก การรำลึกในชั้นหลังๆก็จะเป็นคนที่อยู่ในร่วมของพิธีกรรมนะฮะคนที่อยู่ในเหตุการณ์ นะฮะซึ่งนับวันจะน้อยลงเรื่อยๆถ้า 14 ตุลายังมีความหมายแบบเดิมในที่สุด 14 ตุลาก็จะเหลือเพียงชื่อแล้วก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไม่ส่งผลสะเทือนใดๆคำถามคือ 50 ปีของประเทศไทยนะฮะเรามาได้ไกลมากก็คือเราใช้พื้นที่ข้างๆแผงลอตเตอรี่รำลึกวีรชน
สังคมไทยมันถูกกดขี่มานาน มากกว่า 50 ปีด้วยซ้ำ มันถูกบีบบังคับด้วยอะไรบางอย่าง มันถูกครอบงำโดยผมเรียกเป็นว่าลัทธิดีกว่านะมันจะง่ายดี ลัทธิอะไรบางอย่างไม่รู้ว่าแม่งครอบงำอยู่ จนทุกวันประชาชนแม่งเริ่มไม่ไหวอ่ะ จนสุดท้ายมันก็ระเบิด แต่ว่าการระเบิดของเหตุการณ์หรือสังคมเนาะมันไม่เชิงว่า แน่นอน คนที่มาไฮปาร์คคนนี้ออกเดินมาประท้วงอ่ะ แม่งไม่สนมันไม่ใช่ถือในรัฐบาลหรอกในยุคแรกๆอ่ะในยุคก่อน 2500 เองด้วยซ้ำ2500 จนมาถึง 14 ตุลาเนี่ยมันก็โหมีการประท้วงเนี่ยเป็นร้อยๆพันๆครั้งแต่ ครั้งไหนบ้างล่ะที่มันถูกการจารึกมันก็มีไม่กี่ครั้งในบ้านเราเพราะฉะนั้นมันเป็น ผมเรียกว่าจุดประกาย เป็นจุดประกายมากกว่าจุดประกายว่าเฮ้ยบริบทของสังคมเนี่ยมันเริ่มแบบ เต็มอิ่มในรูปแบบของ อะไรบางอย่างแบบนี้นะสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะเป็นแบบนั้น มีการชุมนุมมีการประท้วง ก็เหมือนในบ้านเราเลย ในยุคก่อนที่มีโควิดใช่ไหม ใช่ไหมก่อนที่มียุคโควิดอ่ะเขาแม่งประท้วงกันรายวันเลยเดินขบวนปิดถนนไฮปาร์คสนามหลวงเหมือนเลยพอมันเริ่มมีโควิดเริ่มมีอะไรบางอย่างลัทธิอะไรบางอย่างมาครอบงำด้วยการพรบโรคติดต่ออะไรพวกนี้มันก็จะถูกกฎหมายก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนะเนี่ยก็เลยซาซากันไปแต่ พลังมวลชนมันไม่ได้เงียบไง พลังมวลชนไม่ได้เงียบเขายังคงติดต่อกันตลอดเวลาทางไม่ว่าจะช่องทางไหนก็แล้วแต่โซเชียลหรืออะไรเขายังติดต่อกันอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น การคุกรุ่น การกระพือ การรวมกันของมวลชนนะมันยังคงอยู่มันเหมือนกันเลยเหมือนกันในยุค 14 ตุลาเลยเพราะว่า พวกนั้นเขา ก็หลอมรวมกันมาตั้งแต่ ยุค 2510 แรกๆในยุคของพวกงาน จัดตั้งองค์การนักศึกษาตามมหาลัยต่างๆเขาก็เริ่มแบบก่อรูปเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นอะไรขึ้นมาพวกนั้นมันก็เหมือนกับงานมวลชนง่ายๆผลพวงของ14ตุลาเนาะผลพวงของ14ตุลามันก็มีเยอะ ในด้านสังคมมันก็แน่นอนเราก็เห็นอยู่ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง ในเรื่องในด้านของงานวรรณกรรม มันก็พีคจัดๆเลยนะในยุคนั้นน่ะมันรวม เละตุ้มเป๊ะกันอยู่ในนั้นคือเป็นสหมาก สหก็คือ มีทั้งงานเขียนที่เป็น เรื่องสั้นวรรณกรรม บทกวี แล้วก็ผนวกกับงานวิชาการงานปรัชญาหนักๆมายำรวมกันในยุคก่อน 2519 20 ประมาณนั้นยังเยอะอยู่
ในมุมมองของ Visual Politics เนี่ยเราก็สนใจ Visual Culture นะครับ ศิลปะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ คนพูดถึงน้อยนะฮะเกี่ยวกับ 14 ตุลา ก่อน 14 ตุลาเนี่ยแน่นอนสถาบันที่ทำการเรียนการสอนด้านศิลปะเรามีอยู่แล้วตั้งแต่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ เพาะช่างนะครับโรงเรียนช่างศิลป์และอื่นๆนะครับแต่ว่าเราก็จะเห็นว่า 14 ตุลาเนี่ยมันปลดปล่อยความหมายของศิลปะ อย่างมากทีเดียวจากเดิมที่คุณต้องเป็นคำว่าศิลปินคุณต้องอยู่ในสถานศึกษาคุณต้องจบมาคุณต้องแสดงงานในสถานที่สำคัญนะฮะแต่ 14 ตุลามีหลังจาก 14 ตุลาเนี่ยมีแนวร่วมศิลปินแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งออกมาทำงานด้านศิลปะควบคู่ไปกับการเคลื่อนไหวของมวลชนอย่างเข้มแข็งนะครับแล้วก็เราก็เห็นศิลปินหลายคนที่ไม่ผ่านการศึกษาในระบบก็คือเขาเรียกว่า self taught หรือศิลปินที่สอนตัวเองเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับอย่างคุณประเทืองเอ็มเจริญอย่างคุณจ่างแซ่ตั้งอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมอยากจะพูดถึงงานศิลปะอีกชิ้นหนึ่งก็คืองานของคุณอรินทร์ลุ่งแจ้งนะครับซึ่งเป็นศิลปินไทยที่ได้รับเชิญให้ไปแสดงในงาน Documenta ที่กรุงเอเธนส์นะครับ จริงๆเนี่ยคุณอรินก็สนใจเรื่องศิลปะกับการเมืองแล้วพอได้รับเชิญไปที่เอเธนส์เขาก็ลองไปสำรวจดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างใช่ไหมครับแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยเขาก็พบว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในปี 2517 ที่ประเทศกรีซเหมือนกันในกรุงเอเธนส์ปีนั้นเนี่ยนะครับบรรดาผู้ประท้วงต่อรัฐบาลเผด็จการในช่วงนั้นเนี่ย ก็จะใช้คำขวัญว่า Thailand Thailand นะครับแล้วมันก็มีพาดหัวข่าวว่า tomorrow we will be Thailand พรุ่งนี้เราจะเป็นประเทศไทย นะฮะเพราะแรงบันดาลใจของ 14 ตุลานึกถึงภาพของสิ่งที่เราเรียกว่าประชาธิปไตยนะฮะ มันเดินทางมาไกล 2-3 พันปีใช่ไหมครับนะแล้วมันย้อนกลับไปที่กรีซ ที่กรุงเอเธนส์ นะฮะพรุ่งนี้เราจะเป็นแบบประเทศไทยเรานึกถึงว่าขบวนการเคลื่อนไหว14ตุลา มันเป็นแรงบันดาลใจให้ความเคลื่อนไหวทางสังคมในประเทศอื่นเมืองอื่นเกิดขึ้นหรือไม่อันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องสืบค้นกันต่อไปเช่นเกาหลีใต้เขาเห็นไหมเขาเห็นแล้วเขารู้สึกยังไงอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยังต้อง สืบค้นกันต่อครับ มันเป็นธรรมชาติของสังคมนะครับมันมีเดินหน้ามันก็มีถอยหลังนะครับมันก็มีเสื่อมทรามลงบ้างแต่มันคงไม่อยู่ในยุคมืดตลอดไปผมคิดว่ามันเป็นธรรมชาติด้านหนึ่งเนี่ยที่เราเห็นอาจจะเรียกว่าในมุมมองของนักรัฐศาสตร์ที่สนใจเรื่องสุนทรียศาสตร์ ผมคิดว่าสุนทรียศาสตร์ทางการเมืองของคนไทยเนี่ยเปลี่ยนไปละ เราเริ่มเข้าใจว่าการเลือกตั้งมันมีความหมายบางอย่างที่ซีเรียสที่จริงจังและก็ส่งผลกับเขานะครับเพราะฉะนั้น dialogue หรือว่าบทสนทนาที่บอกว่าไม่ว่าใครมาเป็นนายกเนี่ยเราก็ต้องทำงานหนักเหมือนเดิมเราต้องใช้ชีวิตเหมือนเดิมเนี่ย มันจะเริ่มเป็นคำที่ใช้ไม่ได้ละหรือถูกใช้น้อยลงนะครับเราเริ่มรับรู้ว่า50ปีผ่านไปเนี่ยนะครับทำไมเราต้องมายืนอยู่ที่เดิมทำไมเราไม่มองย้อนกลับไปอีกสักครั้งหนึ่งว่า สังคมไทยทุกวันนี้เนี่ยเรามาไกลพอกันหรือยัง แล้วถ้ายังไม่ถึงจุดที่เราใฝ่ฝันเนี่ยนะ สิ่งเดียวที่อาจจะชวนให้พวกเรา นึกถึงชีวิตของคนที่เสียไปในวันนั้นเพราะว่าอย่างน้อยที่สุด73คนที่เราบันทึกไว้ นะครับแล้วต้องไม่ลืมว่า6ตุลาคมเราเสียอีก40กว่าคนพฤษภา35นะและในรอบหลังนี้ เป็นร้อยๆคนคนเหล่านี้สูญเสียไปเพื่อความใฝ่ฝันที่จะเห็นสังคมไทยที่ดีขึ้นที่มีความเสมอภาคที่มีโอกาสทัดเทียมกันที่มีการให้สิทธิให้เกียรติทางสังคมแก่คนทุกหมู่เหล่าอย่างทัดเทียมอย่างนี้เป็นต้นนะสิ่งเดียวที่เราจะให้เกียรติกับคนที่เสียชีวิตเพื่อความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้เนี่ยก็คือกลับไปดูเขาว่าเจตจำนงของเขาความรู้สึกนึกคิดของเขาเป็นอย่างไรผมว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะสื่อสารออกไปครับ
เด็กๆที่เข้ามาหาผมเรื่องสนใจเรื่อง14ตุลาเรื่องหนังสือต้องห้ามเรื่องหนังสือการเมืองอะไรพวกนี้ อายุมันน้อยลงเรื่อยๆ อายุมันน้อยลงเรื่อยๆคือสมัยก่อนโอเคอาจจะ20ปลายๆเรียนโทเรียนเอกกันแล้วล่ะแต่ทุกวันนี้ เริ่มมี มัธยมปลาย เริ่มมีมัธยมต้น อะไรพวกนี้มันอายุมันลดต่ำลงมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ผมถึงบอกว่าการกระตือรือร้นในเรื่องทางการเมือง กับสังคมไทยอ่ะ มันเร็วกว่าสมัยยุคนั้นมาก เป็นหลัก10ปีเลยนะผมว่า หลัก10ปีเลยอ่ะเพราะว่าถ้ายุคนั้นโอเค อาจจะอยู่มหาลัยหรืออาจจะเป็น ม.ปลายในยุคนั้นก็ประมาณ ตีกลางๆเลย17เริ่มต้นด้วยอายุ17แล้วทุกวันเนี้ย เด็ก12ม.1 มันเริ่มหาหนังสือพวกนี้อ่านกันแล้ว แล้วมีน้องๆม.3 มาถามหนังสือเนี่ย พี่มีหนังสือเล่มนี้ไหมผมอยากอ่าน ผมก็เลยถามว่าเฮ้ย มึงอายุเท่าไหร่ บอกผมอยู่เรียนม.2 ครับพี่บอกแล้วมึงรู้จักหนังสือเล่มนี้ได้ไง เขาก็ไปเล่ามาเนาะเขาก็เหมือนขนขวายเหมือนผมสมัยแรกๆเลยเขาก็ไปอ่านอันนู้นอันนี้อันนี้ก็แนะนำกันมาเรื่อยๆก็จำหน้าปกมานู่นนี่นั่นเฮ้ย แสดงว่าผมเดานะมันก็ต้องไปรู้ว่าเขาไปอ่านประวัติจิตมาแล้วจิตทำหนังสือเล่มนี้ก็เกิดผลกระทบกับจิตและผลกระทบนั้นเป็นผลพวงให้สังคม เกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆขึ้นมา ผมก็ทึ่งนะว่าน้องเขาแบบ ก็เจ๋งดี อายุน้อยลงเรื่อยๆครับไม่ต้องห่วงเรื่องการกระตือรือร้นของหนังสือพวกนี้รวดเร็ว เพียงแค่บอกว่าเฮ้ยหนังสือเล่มนี้ อ่านถ้าสนใจแนวนี้ไปอ่านเล่มนี้ไปอ่านเล่มนี้ ไม่เกิน 4-5 วันเขาอ่านจบเนี่ยเขากลับมา report ผมเลยว่าเฮ้ยพี่มีต่อเล่มไหนบ้างที่เป็นแนวแบบนี้เขาเริ่มรู้สึกชอบ